ป๊าดพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดเสริมสุข อำเภอท่าบ่อนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นปรากฏการณ์อีกแล้วครับ นี่แค่สามทุ่มนิดๆนะ ล้านแตกแล้ว กำนันแกะผู้จัดบอกว่าล้านแตกแล้วว่าซั่นสุดยอดครับ สุดยอด มื้อนี้เป็นวันเสาร์นำแล้วก็มื้ออื่นเป็นวันหยุด แล้วก็แถวนั้น อ่าโรงงานหลาย นะครับ พี่น้องอีสานเฮาอยู่ทางพุ่นก็หลายคือกัน ก็ เป็นประวัติศาสตร์ที่กันอีก เป็นประวัติการณ์เอาละกัน เป็นประวัติการณ์นะครับสามทุ่มล้านแตกแล้ว ผมเห็นตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี มา อ่าอู้ยอาญาแห้งตั้งแต่หัวค่ำแล้วตั้งแต่บ่ทันได้เช็คซาวด์อีหล่าบ่ทันมาเนี่ย อ่ามาบ่ทันฮอดนี่คนเข้ามาข้างในเต็มแล้วนะครับ หลายแล้วพอแต่อีหล่ามาฮอดปึ๊บก็รีบขึ้นไปเช็คซาวด์เพราะว่าอ่ามาช้านะครับมื้อนี้อีหล่าไป อ่าใส่เสียงหรือว่าอัดเสียงเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็ บางคนก็ได้ยินเพลงอ่าเป็นบางอ่าบางช่วงบางตอนแล้วเนาะที่บอสโจเพิ่นอัปลงในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ก็ ม่วนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ อ่าสนับสนุนเต็มที่มื้อนี้นะครับนะวันเสาร์ที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาญาตั้งแต่หัวค่ำครับนี่คือภาพ อ่าบางช่วงบางตอนของอ่า คืนนี้นะคืนที่ท่าบ่อที่สมุทรปราการนี้นะครับ ขออนุญาต อ่าเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจนะครับเด้อลำเพลิน Official ขออนุญาตนำคลิปนิดๆหน่อยๆมาลงให้พี่ได้น้องได้รับชมกันครับ นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศในมื้อนี้เลยนะครับเด้ออ่าถ้าไผบ่เชื่อก็ไปเบิ่งในอ่าช่องเสี่ยนนท์ได้นะครับ นี่ครับ เป็นภาพที่โอ้โหทั้ง ด้านในก็เต็มแล้วนี่คือเมื่อกี้นี่เห็นนี่คือด้านนอกกำลังสิเข้าไปนะครับกำลังเข้าไปด้านในนะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องป๊าดแฮ่งนับมื้อแฮ่ง เป็นประวัติการณ์นะครับ เป็นประวัติการณ์ อันนี้คือด้านในงานด้านในงานครับ นี่คือบ่ทันได้นี่ประมาณสองทุ่มสองทุ่ม นะครับสองทุ่มกว่าๆ โอ้โหอาญาแห้งพี่น้องมาให้เบิ่งใหม่ อ่า นี่ครับ นี่คือหน้าด้านในนี่คือด้านใน นะครับ นี่บ่แม่นบ่แม่นว่าเอาภาพจากงานอื่นมาใส่มาให้เบิ่งเด้อครับเด้ออ่า นี่คือภาพที่เพิ่นลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนี่เพิ่นบอกว่าเนี่ยขออนุญาตเนี่ยไปดูที่คลิปเพิ่นก็ได้ท่านบ่เชื่อผมนะครับ มาลุ้นกันร้านจะแตกไหมนี่ครับนี่คือ นี่คือชื่อคลิปเพิ่นนะครับเนาะอ่ะมันอาจจะย้อนแสงแหน่จักหน่อย อ้าวนี่ นะครับ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ เอฟ ซี มาเยอะมากแล้วก็มาเร็วมากวันนี้ก็คือวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันหยุดแล้วก็หลายๆที่หลายๆที่จะหยุดงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี จากทางภาคใต้ก็มานะครับ ช่วงหัวค่ำนี่ไปเมืองช่องใดนออ่าผมจำบ่ได้ว่าไปเมืองช่องใด แต่เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์อ่าบ่ได้ไปสัมภาษณ์หรอกไปถามว่า เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าผมเพิ่นมาจากอ่าภาคใต้บ่ฮู้ว่าจำบ่ได้ว่าภาคจังหวัดใดนะครับเนาะแต่ เอฟ ซี จากภาคใต้ก็มาจากปราจีนก็มาจากอ่าระยองก็มาเหมือนกัน คือเพิ่นเพิ่นอยากใกล้ชิดอยากอันนี้นะครับ เพิ่นก็ไปอ่านำงานต่างๆที่อ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป แต่ว่ามื้ออื่นนี่ในกรุงเทพนี่สิหลายแฮงนะครับเนาะเพราะว่าจากบ่ายโมงถึงจากบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นนะครับอีหล่าก็พอจะไปรับเชิญลูกทุ่งสแควร์นะครับเนาะที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับก็อืมผู้ใดว่างหรืออยู่ใกล้อยู่แถวนั้นก็ไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยก็พอโจได้เด้อครับเด้อรับเชิญลูกทุ่งสแควร์นะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดเป็นเวทีด้านนอกหรือว่าตรงไหนสักแห่งหรือว่าอยู่ในอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องถามเมืองข่าวพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในงานคึกคักมากครับบ่ว่าสิเป็นหน้าเวทีหลังเวทีพื้นที่รอบนอกรอบหัวสังกะสีที่เพิ่นกันไว้นะครับก็สุดยอดนะครับแล้วก็โอ้โหเยอะมากนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ประวัติการนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกช่องหนึ่งเพิ่นจะลงให้ดูประจำนะครับ ด้านนอกด้านนอกงานนะครับไปเบิ่งคลิปวันนี้กัน เมื่อกี้ไปเห็นคลิปเพิ่นเพิ่นบอกว่าบอสน้อยเป็นเหตุเพิ่นว่านะครับเพิ่นลงไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ นี่คือภายในก็ขอขอบคุณช่องบ่หลับบ่นอนลำเพิ่น Official ด้วยครับเด้อนะครับ นี่คืออ่าช่วงจะเข้าไปในงานพี่น้องเนี่ยช่วงเขาจะเข้าไปในงาน คนเดินนี่คนเดินนี่บ่แม่นว่าอ่าบ่มีคนเด้อครับ นี่นี่คือเข้าไปจักหน่อยคนเต็มอาญะตั้งแต่หัวค่ำเลยนี่นี่คือช่วงประมาณจักประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละประมาณนี้นะครับเนาะโอ้โหดูดูรถนี่คือรถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับ เป็นแถวยาวไปเลยตรงไปหอดพูดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณช่องบ่หลับบ่นอนนะครับเด้อที่เอามาให้มึงที่ลงมาให้มึงแล้วก็ขออนุญาตนำคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ส่วนเพลง อ่าที่ลาไปอัดมื้อนี้ครับเพลง อ่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเอ้ยแม่นน้องนะครับจะ อ่าถ่าย เอ็ม วี วันไหนหรือว่าจะอ่าปล่อย เอ็ม วี วันไหนนี่ก็รอรอชมกันนะครับเด้อรอฟังข่าวกันส่วน อ่าบอสโจเดือดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็คือเพิ่นไปโพสต์อ่าใน ในชุมชน YouTube นะครับเนาะว่า เอ่อเดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟังก่อนเผื่อบางท่านเผื่อบางคนบ่ได้ อ่าบ่ได้มามาเมืองเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับหรืออาจบางคนอาจจะตกข่าวนะครับ ก็จะได้ <coughs> ไปเมืองนะครับ นี่นะครับเป็นโพสต์เมื่อช่วงห้าชั่วโมงที่ผ่านมาห้าชั่วโมงตอนนี้จักทุ่มตอนนี้สี่ห้าทุ่มก็ประมาณ อ่าหกโมงกว่าๆที่ผ่านมานะครับเนาะอ่าบอสโจเพิ่นก็โพสต์ไว้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ อ่าเพิ่นก็บอกว่ากูกูมาคุ้มลูกร้องลูกร้อง สูกติ ว่ากดดันลูก งั้นงี้กูบอกเลยมันเป็นกรรมวิธีการทำงาน ของการบันทึกเสียงกว่าจะเสร็จ กว่าจะสำเร็จ ออกมาได้เป็นเพลงที่ดีเพลงที่มีคุณภาพแต่ละเพลงมันบ่ธรรมดา วันหน้าเพลงนี้ดังเพลงนี้ปังยอดวิวหลายๆคน ไปลองทั่วบ้านทั่วเมืองหรือสิบล้านวิวขึ้นจำภาพนี้ให้ได้ สูสิได้ฮู้ว่า คำว่าบารมีพ่อโจ หรือคำว่าพ่อลูกคู่บุญวงเล็บสูนะครับสำหรับคนที่มาคอมเมนต์กวนๆในทางลบ นี่ก็คือบอสโจเพิ่นอธิบายว่ามันมีคนไป คอมเมนต์กวนคอมเมนต์ว่าเพิ่นเป็นหยังคือไป คุ้มร้องจังซั่นจังซี่เป็นหยังคือไปกดดันลูกแท้ลูก เฮ็ดบ่ได้ก็สิย้อนเจ้าจังซั่นจังซี่อีหยังประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ไปตำหนิเพิ่นตรงนี้ก็คือ ผมเบิ่งแล้วมันเป็น คอมเมนต์ที่ไปก่อกวนนะครับไปทำลายความมั่นใจ ของ คนเขาเฮ็ดงานนะครับตรงนี้ก็ หลายคนก็ฮู้แล้วบ่นะครับส่วนหลายคนก็บ่ทันฮู้เนาะครับก็ ไปเบิ่งในช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แล้วกันนะครับคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไว้ก่อนครับยังไม่สามทุ่มเลยล้านแตกนะครับยังไม่สี่ทุ่มเลยล้านแตกสามทุ่มล้านแตกแล้วพี่น้องสุดยอดมากครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ